ได้ครับ
ศูนย์ศูนย์ครับ
แล้วก็
ลูกแรกเจ้าเตยเสิร์ฟข้ามไปอ้าวต้อม แบงค์เปิดได้นะครับเปิดสวยต้อมยกสวยโอ้โหเจ้าแบงค์ก็เตะดีนะครับ หนุ่มเนื้อหอมนะครับแดนอีสานนะครับ เจ้า แบงค์นะครับ ราชวิถีจีบมาทุกเหลี่ยมเลยนะครับ
คู่แข่งขันรอบ สิบหก ทีมครับลงสนามลงสนามแข่งทำการแข่งขันแล้วนะครับ
เจ้าโบ๊ทเสิร์ฟไปอ้าวเจ้าแบงค์เปิดได้ลากเล่นเองลูกนี้ว่าไง อือหือเกือบโดนเกี่ยวแล้วนะครับอืม น่าเสียดายนะครับถ้าเกี่ยวได้นะครับเป็นผลนะครับเพราะว่าเจ้าเตยก็เตะร้อยนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าเตยนะครับ ศูนย์ต่อสองครับ อืมเจ้าเตยโอ้เจ้าแบงค์ สกิด นิดหน่อยโอ้โหท่วมเลยนะครับโอ้โห เตะสูงมากนะครับ
ไม่แบ่งเลยนะครับ
สนามข้างๆนี้เป็นผู้อาวุโสนะครับรุ่นอายุห้าสิบปีนะครับ เจ้าเตยเปิดได้โอ้โหเจ้าเบิร์ดยกสวยโอ้โห เตะยัดบล็อกเลยนะครับเจ้าเตยนะครับ เตะดีครับสำหรับท่าขอนยางนะครับ เอฟ ซี ท่าขอนยางนะครับขอคนละหนึ่งแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจ้าเตยนะครับ มีดีกรีแน่นอนนะครับได้เห็นเขาเล่นในแมตช์ใหญ่ๆแน่นอนนะครับเจ้าเตยนะครับอนาคตไกลนะครับ
น้องภาคขวัญ
หนึ่งสามต่อหนึ่งครับ เจ้าแบงค์เสิร์ฟตัดขวามาเอ้าเจ้าเตย ยกลากเล่นเองลูกนี้โอ้โห เตะบงหน้าเหมือนบอลน้อยนะครับโอ้โห เรียบร้อยนะครับเตะได้นะครับทุกวันนี้นะครับ มีการพัฒนามีการซ้อมนะครับคลิปนะครับผมลงไว้ในเพจแล้วก็ YouTube นะครับ คลิปเจ้าเตยนะครับตอนท่าเตะนะครับเพราะว่า อือหือ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สามเท่ากันนะครับสวัสดี
เท่า เราก็เอา
โอ้โหลูกนี้เจ้าแบงค์โอ้โห
โอ้โหเกือบจะเสีย
มาชมกันต่อนะครับว่าเจ้าเตยจะเสิร์ฟยังไงนะครับลูกนี้เจ้าเตยเสิร์ฟวัดไปโอ้โห ติดหัวเน็ตนะครับถ้าวิ่งเน็ตข้ามไปน่าจะเป็นผลเลยนะครับ เจ้าโบ๊ทจะเสิร์ฟไปเอาอืมลูกออกนะครับนะลูกพี่นะครับสปอนเซอร์นะครับสโมสรตำรวจนะครับ
ต่อสามครับ
มาดูเจ้าแบงค์เสิร์ฟมาเอาเจ้าเตยเปิดได้ โอ้โหเจ้าโบ๊ทโรยสวยลูกนี้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องเกี่ยวนะครับ เตยสิบแปดปีแล้วนะครับ อือหือเอาเจ้าโบ๊ทโอ้โห ยกสวยลูกนี้ลูกดีนะครับ
ไม่ลง
หกต่อห้าครับ หกต่อห้าเจ้าแบงค์เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ หกเท่ากันครับมาดูเกมเสิร์ฟเจ้าเตยนะครับจะเสิร์ฟยังไงนะครับสวัสดีท่านผู้ชมห้าสอง user นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอ้โห เจ้าต้อมยกสวยมากนะครับโอ้เจ้าแบงค์โอ้โหเตะไปไหนครับเจ้าแบงค์นะครับลูกนี้นะครับ เจ็ดต่อหกนะครับสกอร์นำอยู่หนึ่งแต้ม ลูกออกนะครับ มาดูว่าจะเสิร์ฟยังไงหืมหยอดตัดหน้าซ้ายไปเอาแบงค์เปิดได้นะครับยกสวยด้วยอื
บุรีรัมย์
ไม่ต้องเกี่ยวนะครับไม่สกิดบล็อกเลยนะครับดีห้าสี่ user นะครับ แปดต่อเจ็ดครับนำแล้วฝั่งนั้นนะครับตัดมาเบาๆนะครับ
มาริวงศ์
โหลยสวยลูกนี้ท่วมหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยนะครับไม่ต้องเกี่ยวนะครับ
ไม่พลาดครับ
แต่จีนก็กำลังวอร์มนะครับจีนกับแจ็คธนธนพลทรัพย์เย็นนะครับ ตัวเตะลีกพิษณุโลกนะครับธนพลทรัพย์เย็นนะครับสโมสรตำตำรวจเหมือนกันนะครับ อือหือเจ้าเตยเรียบร้อยนะครับ
จำจะมันขนาดไหน
อือหือเจ้า เจ้าต้อมเสิร์ฟไม่ข้ามนะสำหรับลูกนี้นะครับ สิบต่อแปดครับ
แปด
อือหือเสิร์ฟตัดซ้ายเอาเข้าช่องซ้ายเจ้าต้อมยกซ้ายด้วยลูกนี้ต้องแก้ไขมาเอาติดเกี่ยวครับลูกนี้ฟรีบอลหรือเปล่า เรียบร้อยนะครับโอ้โหเจ้าเตยนะครับ
สีแดงนะครับ
อื
สีแดงเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์
ม อายุสิบแปดปีนะครับเจ้าโบ๊ทอายุเท่าไหร่แล้วครับ
นะครับ ต้อมแบงค์นะครับผู้หูดูโอ
สิบเจ็ดเนาะ โบ๊ทนี่อายุสิบเจ็ดนะครับจากท่าขอนยางนะครับโอ้โห
นะครับ ในสายเดิมพันคู่
หอมนะครับแดนอีสานนะครับ
สีเสื้อน้องปลาขวัญ
มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าเตยเสิร์ฟดีนะครับต่อมเปิดได้ยกเข้ามาลูกนี้ โอ้โหเจ้าแบงค์ต้องแก้ไขนะครับลูกนี้
เก่ามากครับนี่ครับลูกนี้ทีมเจ๊หวานบีนะครับ เจ๊หวานบีนี่จะเป็น
อือหือเสิร์ฟตัดขวามาเอาหนึ่งสองเจ้าต้อมยกมาสวยลูกนี้
สาบานกับโคเบลนะครับเทโบโคราช
อืมเจ้าแบงค์ก็เตะสูงนะครับ
นะครับความมันคนแปดนะครับ
โอกาสบล็อกที่ว่าจะโดนน้อยมากนะครับเกมเสิร์ฟของเจ้าต้อมนะครับ มาดูอือหือเสิร์ฟตัดมาเอ้าลูกนี้โอ้โหโรยเข้าไปสวยลูกนี้ล้นหรือเปล่าโอ้โหแก้ไขได้ดีนะครับลูกนี้ เจ้าเตย สิบต่อสิบสองนะครับสิบต่อสิบสองลูกนี้ตัดมาเอาเจ้าโบ๊ทได้นะครับยกยกซ้ายสวยมากนะครับลูกนี้โอ้โหจิ้มได้เลยนะครับ
โอ้โห
สิบต่อสิบสามอ่ะเจ้าเตยเปิดได้เอาขอเล่นเองลูกนี้ว่าไงลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยนะครับ โอ้โห สุดจริงๆนะครับเจ้าเตยนะครับสุดมากนะครับ
พี่โยครับพี่โยครับ อันกองช้อนเดี๋ยว
มาดูลูกสุดท้ายนะครับสิบสี่ต่อสิบนะครับเจ้าเตยจะเสิร์ฟยังไงเอาตัดยอดไปด้วยนะ
ลูกนี้แค่ลูกแรกนะครับ
ลูกนี้ว่ายังไงเจ้าต้อม
เดี๋ยวก็เดี๋ยวครับเรา
เจ้าแบงค์โอ้โห
เอาเถอะ
นะครับติดบล็อกสกิดบล็อกออกไปนะครับลูกนี้นะครับ
ตะกร้อก็เลยไม่มาเลยหรอกมันหัวจักอยู่
สิบสี่
สิบสี่สิบเอ็ดอ้าว
ตั้งไป
ลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับแต่ก็ยังได้นะครับเจ้าแบงค์จัดเตะโอ้โห เรียบร้อยครับ
ต้นทองเลย
เจ้าเตยไม่ข้ามนะครับ
ปักเขาให้
เป็นสิบสามต่อสิบสี่แล้วนะครับล็อกได้หรือไม่นะครับเจ้าต้อมจะเสิร์ฟนะครับมาดูเกมเสิร์ฟเจ้าต้อมนะครับลูกหนีโอ้เจ้าซ่อมโอ้โห
ลูกเดียว ได้
ฆ่าตัวเองนะครับ ลูกสุดท้ายนะครับเจ้าต้อมนะครับ
เราแบงค์เราเนี่ยมานั่งเชียร์เต็มที่นะครับ
อืมน่าเสียดายนะครับ ถ้าเสิร์ฟข้ามมานะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ว่านี่ห้าสิบห้าสิบนะครับ เซตแรกนะครับ เป็นของท่าขอนยางนะครับ
เอ็น
มาดูเซตที่สองเจ้าต้อมเสิร์ฟไปเอาหนึ่งโอ้โห
เอ็น
เจ้าบดโรยสวยลูกนี้โอ้โหยัดเข้าตัวบล็อกนะครับ ลูกนี้เรียบร้อยนะครับ
เอนะครับ
เจ้าแบงค์เสิร์ฟตัดไปเอาเจ้าเตยเปิดได้นะครับ เจ้าบดโรยสวยลูกนี้ เรียบร้อย เอ้าโดนเกี่ยวเฉยนะลูกนี้ เจ้าแบงค์เรียบร้อยโอ้โห เกี่ยวแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับ เอาแล้วเอาแล้วนะครับ
นะครับ
หนึ่งเท่ากัน
ที่แรก
เอาหนึ่งเจ้าเตยเปิดลูกนี้ต้องแก้ไขนะครับโอ้โหแก้ไขได้ดีนะครับสำหรับเจ้าเตยนะครับ มาดูเจ้าเตยเอ้าตัดยอดมาเอ้าเจ้า
ขอบคุณแอดมินนะฮะ ที่เลยบาทาได้นอน
แบงค์เปิดได้อยู่นะครับ ลูกนี้
ชา
ได้หรือไม่เรียบร้อยนะครับ ลูกนี้นะครับ
ก็งานนี้แจกนะครับเดี๋ยวเรา
ก็ถือว่าเป็นคู่ใหญ่นะครับคู่หนึ่งนะครับที่ว่าสูสีเลยนะครับ
นะฮะ รองบประมาณไปก่อน
คู่เบลนะครับ นักเตะร้อยท่านะครับ สนามข้างนะครับเสร็จจากคู่นี้นะครับ
นะฮะ
ผมจะไปถ่ายอีกคู่หนึ่งให้ได้ชมกันนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าเตยนะครับ
เลยความสุขสุดเลยนะครับ
สามต่อสอง
คู่ที่สองเริ่มแล้วนะครับตอนนี้เริ่มเลยนะครับ
สายสุดนะครับถ้าลงนะครับเป็นเป็นผลเลยนะครับ สามเท่ากันครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าแบงค์นะครับ จะเสิร์ฟยังไงเอาตัดไป เจ้าบดโอ้โหโรยซ้ายลูกนี้ล้นหรือเปล่าโอ้โหไม่ล้นนะครับ เตะได้นะครับลูกนี้
คู่นี้ติดลงกันอย่างเยอะเลยนะครับจริงๆเรา
ยัดเข้าตัวบล็อกดังอึ๊บ สามต่อสี่ครับ
เป็นสิ่งที่ไม่
ตามอยู่หนึ่งแต้มเอายังได้นะครับ เจ้าโบดโรยสวยมากลูกนี้ อืมเจ้าเตยเตะง่ายๆนะครับลูกนี้ มาดูเจ้าแบงก์ก่อนนะครับลูกนี้ว่าไง อืมโรยมาเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องเกี่ยวนะครับ ห้าต่อสามหรือเปล่า ลูกออกนะครับ มาดูเจ้าเตยเสิร์ฟนะครับโอ้โหได้แต้มเลยนะครับลูกนี้ เป็นผล
เวลตั้งเข้าไป
เจ็ด
ยืนเงิน
โอ้โห เป็นแต้มไปแล้วนะครับ ขวาสุดนะครับ
เตะได้สวยจริงๆ
เอาแล้วนะครับต้อมแบงค์นะครับทำงานหนักแล้วนะครับสี่ต่อแปดครับ มาดูเกมเสิร์ฟเอาเจ้าเตยยังได้อยู่นะครับ ยังได้อยู่ เรียบร้อยนะครับ อือหือเตะร้อยจริงๆนะครับเจ้าเตยนะครับ ตัวเล็กนะครับ แต่ร้อยเปอร์นะครับ สี่ต่อเก้านะครับ ก็ถือว่าห่างนะครับห้า ช่วงตัวเลยนะครับ โอ้โห เอายังติดบล็อกนะครับ ได้เปล่าเอาต้องแก้ไขมาเอายังได้อยู่นะครับ อือ เรียบเอาติดเกี่ยวอีกแล้ว โอ้เจ้าแบงค์หลุดเองนะครับ ลูกนี้นะครับ
ถ้าคนยางสารคามพบกับ
อืมเสิร์ฟตัดไปเอาเข้าช่องกลางโรยมาลูกนี้ โอ้โหเจ้าเตยเตะดีมากนะครับ
เข้าให้ติดบล็อกนะครับ
แต้มสิบเอ็ดต่อห้าครับ มาดูเจ้าเตยเอาหนึ่ง โอ้โหเจ้าต้อมยกสวยมากนะครับลูกนี้เรียบร้อยนะครับ เบ็ดต่อหกนะครับ อืเจ้าโบทเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ แต้มถือว่าห่างนะครับ มาชมกันต่อนะครับครับคู่นี้นะครับ ยังไม่จบนะครับอ้าวหนึ่ง สอง สามโอ้โหเอายังเกี่ยวได้นะครับลูกนี้ ฟรีบอลหรือเปล่าเอาเอาคืนนะครับ เป็นผลเลยนะครับ หลังเท้าเนี่ยเสิร์ฟแน่นดีนะครับ ในวันที่ ชิงเงินรางวัลกับเจ้าจีนนะครับ โอ้โหเจ้า ต้อม อืมแกไม่ปล่อยเท้านะครับ เจ้าต้อมนะครับดูแล้วนะครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าเตยนะครับ สิบสามต่อแปดนะครับ ถือว่าห่างนะครับ น้องเตยท่าขอนยางเอามาหนึ่งเอา โรยไปโอ้โห โรยสวยด้วยโอ้โหเหลี่ยมเดิมพันนะครับนำมาใช้ได้ดีมากนะครับ ในเหลี่ยมนี้นะครับ สิบสามต่อเก้านะครับ เอาหนึ่ง โอ้โหสวยโอ้โหเรียบร้อยนะครับ ผมพูดคงได้ยินนะเมื่อกี้เอาหนึ่ง สองโอ้โหโรยมาเรียบร้อยนะครับ เก็บสามแต้มเลยนะครับเจ้าต้อมแบงค์นะครับเมื่อเช้านี้ครับ เจ้าอืมถักมาหนึ่ง เอาสองลูกนี้ว่าไง เรียบร้อยโอ้โหเจ้าเตยนะครับทำได้ดีนะครับ ของอ้อมหลังบล็อกนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบสี่นะครับ แต้มเดียวเกมโอ้โหเจ้า แบงค์นะครับ สุดยอดนะครับ นะครับ เดี๋ยวขอตัดการถ่ายทอดสดเป็นเป็นคู่นะครับ สุดยอดนะครับสำหรับสองทีมนี้นะครับ เล่นได้ดีนะครับ สรุปผลการแข่งขันนะครับ เตยท่าขอนยางนะครับ กับเจ้าโบ๊ทนะครับ เป็นฝ่ายชนะต้อมแบงค์ไปนะครับด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซตนะครับ ขอบคุณครับนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมคู่เจ้า แจ็คกับเจ้า จีนนะครับ ขอบคุณครับ